ผู้รักประชาธิปไตยรวมตัวจัดกิจกรรมต้านประกาศกฎอัยการศึกเมื่อวานนี้ และนัดหมายรวมตัวกันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หากสถานการณ์ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติ นี่เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ภาคประชาชน ซึ่งรวมตัวกันผ่านทางโซเชียลมีเดีย นัดรวมตัวกันทำกิจกรรมต่อการประกาศกฎอัยการศึกโดยมีการเขียนป้ายคัดค้านต่อต้าน และวางดอกไม้จันทน์เพื่อแสดงความไว้อาลัย พร้อมกันนี้ได้มีการจุดเทียนแสดงพลังของภาคประชาชนในการไม่เอารัฐประหาร ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาอย่างมาก ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมบางส่วนกล่าวว่าการประกาศกฎอัยการศึกครั้งนี้เหมือนเป็นการรัฐประหารเงียบ ซึ่งประชาชนต่อต้านมาโดยตลอด พร้อมมองว่าสิ่งที่จะลดความขัดแย้งได้ดีที่สุดคือการเลือกตั้ง เพราะการประกาศกฎอัยการศึกยิ่งจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นไปอีก เนื่องจากทหารไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
เราต้องการเลือกตั้งแล้วก็ต้องการสิทธิเสรีภาพ ใช่ไหม เพราะว่าอันนี้พอเข้ามาประกาศอัยการศึกนี่เหมือนไม่ใช่อยู่ในระบบประชาธิปไตย แล้วมีความรู้สึกว่าเราเหมือนโดน ลิดรอนสิทธิเสรีภาพ คือต้องการเลือกตั้ง เพราะว่าเลือกตั้งเท่านั้นน่ะที่จะช่วยให้ทุกอย่างมันจบได้
เพราะเราเป็นประชาชนที่กำลังจะสู้แบบชนิดที่ว่าให้เป็นประชาธิปไตยให้เลือกตั้งเราชอบเลือกตั้งเราชอบประชาธิปไตยให้กับประชาชนให้เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานเราเพราะว่าเราสู้มาตั้งนานแล้วเนี่ยอยู่ๆมาประกาศกฎอัยการศึกนี่เราก็ยังสงสัยอยู่ประกาศทำอะไรประชาชนทุกคนอ่ะเขาต้องการเลือกตั้งเขาไม่ต้องการหรอกแบบเนี้ยประกาศแบบนี้ไม่ไม่ชอบเพราะอะไรเขาเขาแบบ เขาอยากเลือกตั้ง
ก็อยากจะเห็นประชาชนที่รวมกลุ่มกันมาอย่างเงี้ยฮะเป็นกลุ่มย่อยอย่างเงี้ยเยอะๆทั่วประเทศเลยนะครับ ช่วยกัน นะฮะเราไม่เราไม่ต้องการรัฐประหาร หรือกึ่งรัฐประหารเราก็ไม่เอาเราต้องการ ประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้งนะครับ
ต้องการประชาธิปไตยเท่านั้นที่ทั่วโลกเขายอมรับ นะคะ มาค่ะ มาทุกวันถ้าจัดทุกวันพี่จะมาทุกวัน
กลุ่มคนที่นัดหมายรวมตัวกันผ่านโลกออนไลน์เหล่านี้ ได้เคยจัดกิจกรรมหยุดล้ำเส้นเล่นตามกติกาเดินหน้าเลือกตั้ง เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่บริเวณหอศิลป์กรุงเทพ และได้รับความสนใจจากผู้รักประชาธิปไตยเป็นจำนวนมาก กลุ่มคนเหล่านี้ได้นัดหมายรวมตัวกันเพื่อจัดกิจกรรมกันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ หากสถานการณ์ยังไม่กลับเข้าสู่ภาวะปกติ โดยในช่วงเช้าวันนี้ กลุ่มคนที่ต้องการและรักประชาธิปไตยยังได้รวมตัวกันจัดกิจกรรมต้านประกาศกฎอัยการศึกอย่างต่อเนื่อง ที่บริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้า หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นอกจากในกรุงเทพมหานครแล้ว กลุ่มคนที่รักประชาธิปไตยยังได้จัดกิจกรรมในลักษณะเดียวกันนี้ ที่จังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วย